นี่เราได้ของมาเยอะแล้วครับเนี่ย ของจำเป็นใช้นะครับและนี่มาพามาซื้อ ถุงมือ ดีใจไหมได้ซื้อของแล้ว
ดีใจ
ดีใจยัง
ดีใจ
ถ้าไม่พามาร้องไห้ อันนี้เป็น ของ ติกน้ำติกน้ำเอาไหมติกน้ำ กระติกน้ำ ถังใหญ่เท่าไหร่ครับนี่ ไซโจ140 บาท นี่พอแล้วนี่ก็เยอะแล้วนี่
ไม่มีอันเล็กกว่านี้หรอ
เสื้อใหญ่ไปเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
เผื่อแช่น้ำขวดน้ำโค้กได้เนี่ยเข้าลงนี้เลย
ก็ได้
ซื้อทำไมเล็ก
ไม่เอา
ซื้อทำไมเล็กว่า
อันนี้ก็
กี่บาทแล้วเนี่ย
แหหาอร่อยเหรอ ทำไมล่ะ ทำไมขวด
เอาอะไรอีก
ประสาทบัก
ศาสตร์ใช่ศาสตร์ ไปหมอลำหายเบิดเลยบ่นี่
หายไปเลย
เม็ดไอ้ที่ไว้รถอะไรหายหมดเลยโดนขโมยหมดเลย เรียบร้อย
ประหยัดคือเบิ่งหน่อย
จักบาทครับศาสตร์นี่
มีราคาไหมคะ
เขาติดได้หมดทุกอันเลยนะ มันบางอ่ะเนี่ยมันโดนกินขอบ
มันเล็กไปไม่เอาก็ได้
เล็กไป
ไม่เอา
บางทีศาสตร์เราก็ซื้อคุณภาพศาสตร์ไม่ค่อยซื้อก็ได้
นั้นไม่เอาซื้อไม่ต้อง
เดี๋ยวขาย หมูปล่อยหมูก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ
นะ แล้วค่อยซื้อ
เอาแฟบไหม
ฮะ
แฟบ ปิ่นโต20เนี่ยน้ำยาล้างจานก็ได้ หรือจะเป็นถุง เป็นถุงเท่าไหร่ครับ
ไม่เอาแต่น้ำยาล้างจาน
อันไหนคะ
เป็นถุงเท่าไหร่
ถุงละ10 บาท ขวดละ20
ขวดละ20ถุงละ10ถุงจะได้กี่ลิตรเอ่ย เรามาดูถุง100ถุงได้420ขวดได้700 มันก็ถุงก็ได้เยอะกว่าอยู่แล้ว
ป้าเปลี่ยนตะกร้าใหม่ไหมตะกร้าอาบน้ำเราอะ
อืม
ป้า
อืม
ตะกร้าอาบน้ำเราเปลี่ยนใหม่ไหม อันละ 30อันละ
เออ เออ เอาเลย กินน้ำยาล้างจานเลยไป อันนี้ยังอีกเป็นตาซื้ออันละ20 บาทป่ะครับนี่
20 บาท
20-30 บาทโอ้ เปก็มีเป โอนขั้นต่ำ100 บาทนะครับ <laughs>
ซื้อเกินแน่นอนซื้อเกินอยู่แล้วค่ะ
ซื้อเกินอยู่แล้ว
ซื้อเกินอยู่แล้ว ไม่ต่ำกว่า500ประกอบยังไง
เอา มันก็แบบเดิม ไม่ต้องเอา
ไม่มันใหญ่กว่าเดิม มันใหญ่กว่าเดิมไหม
แบบเดิม
เดิมกับแมนดูแต่มันใหญ่กว่าเก่า ประกอบเป็นได้บัด ประกอบไป
โอ้อยากได้อันนี้
ประกอบให้หนูแล้วนะ
มีแต่อยากได้ครับเงินได้เงินก็ฟ้าวซื้อ
ประกอบให้
เพิ่นได้ซื้อของเพิ่นยิ้มพี่น้อง โอ้
เอาก็มาของใช้จำเป็น อยากได้ตั้งนานแล้วยังไม่ได้
พังแล้วมั้งครับนั่น
ไม่พังค่ะมันแยกประกอบประกอบเอง
ผมเคยมาอยู่นี่ ประมาณ3 ปีก่อน 3-4 ปีก่อน บ้านอะไรนะที่อยู่ข้ามไปข้ามแม่น้ำอะไรนั่น
ไม่รู้
<laughs> ปิดบ่ได้พี่น้อง แม่ค้าปิดบ่ได้ คาดเอวก็สวย
10 ชิ้นมาดูกันว่าจะกี่บาท
อืม
กุญแจซื้อซ้ำ สี่หลอกเลยนะ ไม่ถูก
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขาดเป็นสามคู่เลย เนี่ย ที่สุด
ได้อะไรพี่ <laughs> เสื้อเชื่อมใช่ไหม เอ้ยมือเชื่อม อยากไปหาพี่เกียงอยู่ในบ้านแกอยู่ข้างในเนี่ย แต่ไปเห็นได้คุยกันยาวนะ ปิดได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก็รู้เนี่ย
แฟนผมว่ามันใหญ่กว่าเดิมผมว่ามันเท่าเดิม
ไม่ใหญ่กว่าเดิม
ใช่เหรอ
ใหญ่กว่าเดิมอันนี้ไซส์กลาง
อืม
ของเราไซส์เล็กสุด
งูเอาสีเขียวเลยเนี่ย
เอาไหม
<laughs> ไม่เอาหรอก
ไม่ได้ว่านะ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับเนี่ยพี่ อยู่แก่งคอยใช่ไหม เขาเรียกอะไรแถวแถวแก่งขนุนนะครับ
ร้านอะไรครับชื่อร้าน
เนี่ยร้านเนี่ย ร้านที่เรายืนเนี่ย
อ๋อแถวนี้เขาเรียกวัดพึ่งรวง
วัดพึ่งรวง
ใช่
สระบุรี
ใช่ครับ
อำเภอแก่งคอยเนาะ
วัดเฉลิมพระเกียรติ
525 บาท
โอ้อยู่นี่อยู่เขตเฉลิมพระเกียรติใช่ไหม
525โอนค่ะ
อืม
เห็นไหมเกินไป25 บาท
500
เห็นไหมคิดยัง
ถ้าปาไปซื้อกุญแจเนี่ยก็
บาท
คิดยัง
จะไม่ถึง500
ไปซื้อไปเลยเพราะว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นหนูไม่ได้บอกว่าจะเอากุญแจตอนแรก
ไม่เป็นไร ซื้อของใช้
กระปุกน้ำเนี่ยหนูก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อ ไปซื้อแค่นี้เอาจริงๆเอาแค่ขวด
เราไปหมอลำก็หายหมด
อยู่นี่เหลืออยู่
<laughs> ออกมาก็ ทิ้ง ลงทุนไปกับหมอลำ30,000 กว่าบาท
ทำอะไร
พวกผมเป็นแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เพิ่งลง
อ๋อ
ก็เลยทำช่อง YouTube เอง
ครับ
ช่องฟ้าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก Channel ไปกดติดตามให้หน่อยช่องที่ไม่เทพเจ้ากวนอูขึ้นเดี๋ยวร้านพี่ก็จะเข้าเนี่ยแล้วก็ไปคอมเมนต์ช่วยกัน
ทำร้าน
ผมก็ เป็นสายบุญนี่แหละพอดีวันที่9ก็จะได้นัดน้องฟ้าใส ผมเดินไปกินข้าวแล้วก็เดินออกมาน้องร้องเพลงผมนึกว่าเปิดซาวเสียง ก็เลยบอกให้น้องไปสมัครบอสกำลังทำวงที่ 2
เยอะแยะฮะจะโอน
ได้แล้วเนี่ย
โอน
ข้างใน
เดี๋ยว
525
เดี๋ยวพ่อเอาของพ่อมา
อีกประมาณ50 วิ อันนี้ไอซื้อเท่าไหร่นี่โอ้30 บาท
80 บาทค่ะ
80
เอาดาวสิอันนี้ไปใส่
เข้าดาว ค่อยมาซื้อ
ไม่ยากไม่ยาก
ใกล้แล้ว10 นาทีเขาว่าถ่ายคลิปพอดีคลิปพี่สร้างผ่านรายได้แล้วช่องฟ้าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเด้อไปดู 140,000 คนนะครับเนี่ยมาดู
เอาเงินทอนก่อนค่ะ
<laughs> เอาให้ติปน้องแล้ว <laughs>
สแกน
ฟ้าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกกดตอนนี้ก็ได้พี่กดติดตาม ช่องร้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติอยู่บ้านพึ่งหลวงใช่ไหม
พึ่งรวง
พึ่งรวง ถ้ามาจากเส้นบายพาสโรบินสันก็จะเจอเนาะข้ามก่อนข้ามแม่น้ำป่าสักออกซ้าย
ข้ามมาแล้ว
ข้ามมาแล้วถ้ามาจากถนนหมายเลข1
ใช่มาจากโรบินสัน
มาจากโรบินสันข้ามมาแล้ว
ข้าม
ข้ามแม่น้ำป่าสักแล้วก็ไปยูเทิร์น
ยูให้กับรถมา
เอ้ยไปวนซ้ายเลยหักคอไก่
วนซ้ายแล้วก็เลี้ยวมานี่
เลี้ยวขวามานี่เลย
ก็ใต้สะพาน
ครับนี่ร้านทุกอย่าง ไม่ทุกอย่าง10 บาทนะครับ <laughs> ทุกอย่างถูกแล้วกัน
ครับผม
ทุกอย่างถูกแล้วกันคลิปนี้ก็ฝากช่อง
55
ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องฟ้าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก Channel นะครับสวัสดีครับ